เอาเอาเอา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพรพลอยจะมาปัดรถจักรวาลรถจักรวาลรถจักรวาล
ปั่นไปเลยค่ะ อากาศเย็นดีใช่ไหมคะ ปั่นไปเลย โอ้มองไปข้างหน้าด้วยค่ะ
ได้จักรยานใหม่นะคะ ระวังนะคะ มันจะชนรถนะคะ เลี้ยวซิเลี้ยวเป็นไหม
Okay.
โอ้เลี้ยวก็เป็นด้วย เก่งจังเลย เอาจักรยานมาจากไหนคะ
กับพี่ กับพี่นะคะกับ
เหรอ โอ้ทำไมขี่เร็วจังเลย ระวังรถนะคะ ดูรถด้วย
มา
มีรถมาเหรอ ไหน ไม่มี ไม่มีรถมา ถอยหลังสิถอยหลังได้ไหม หนูก็ลงมาก่อนสิคะ ลงก่อนค่ะ ลงก่อนแล้วก็ถอยมา รถถอยออกมา เออ แบบนั้นเลยค่ะ เก่งมากเลย
ปั่นไปนู่นปั่นไปหน้าวัดนู่น ปั่นไปหน้าวัด
ปั่นไปสิ ปั่นไปดู ปั่นไปตรงนู้นสิ ปั่นไปหน้าวัดสิ ขึ้นสิคะ
ไม่ ทำไมมันเป็นแบบไหน
มันเป็นอะไร ขึ้นดูสิ ขึ้นยังไง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
รอหน่อย รอหน่อย
ไปเร็วไปเร็ว
รอพ่อหน่อย โอ้โห อย่าเลี้ยวแรงเนอะ มันจะล้มเนอะ อย่าเลี้ยวแรงนะคะ เบาๆนะคะ
ปีศาจกำลัง
เบาๆนะคะเบาๆนะคะ
ปีศาจกับ ไอรีนกับเปียโน
อย่าเลี้ยวแรงนะ มันจะล้ม ไหนไหนจักรยานเป็นอะไร ตกถนนเหรอ ขึ้นได้ไหม
โอเคมาค่ะปั่นต่อ
หนูก็ดูด้วยสิคะ หนูเลี้ยวลงไปทำไม
นะคะมาทางนี้ค่ะ โอเคปั่นต่อเลยค่ะ
อย่าขี่ลงถนนสิ
คุณคะ ไปปั่นไป
ดื้อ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 
ไปไล่ปีศาจเลย
เอาเอาเอา เอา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  มาเอาจักรยานด้วยค่ะ เอาจักรยานด้วยสิลูก เอาจักรยานด้วยค่ะ พี่พลอยเอาจักรยานด้วยลูก จักรยานน่ะอย่าลืมจักรยานลูก จักรยานด้วยค่ะ อึ๊บขึ้นยังไง อู้ เก่งเก่งอู้ อู้ รอก่อนค่ะรอแป๊บหนึ่งให้พี่ไปกินน้ำก่อน อนุปั่นรออนุปั่นรอเลยลูก ซ้อมปั่นสิ ซ้อมปั่นซ้อมปั่นรอเลย ปั่นดูซิเป็นไง เก่งมากเลย เพิ่งปั่นทำไมปั่นเก่งจังเลย หันหน้ามายิ้มหน่อยค่ะ
พูดดิ ก่อนที่จะลากันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่อง Prae Ploy Story ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย